กระเป๋าแต่ละใบของคุณแม่แพท ณปภานะคะ บอกได้เลยว่าแซ่บสวยมากแล้วก็มีหลายระดับราคาสุดๆ วันนี้เนี่ยเปิดราคาให้ฟังกันทุกใบเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ ทุกคนจะได้ดูการส่องกระเป๋าของคุณแม่แพท ณปภาที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามานะคะโมสเลือกมา 5 ใบที่โมสชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูเพิ่มเนี่ยก็สามารถ request มาได้เลยนะ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากพลาดการส่องกระเป๋าของดาราคนอื่นๆนะคะใครที่มีสไตล์คล้ายกับคุณเนี่ยคุณสามารถเอามา adapt ใช้งานให้มันเข้ากับตัวเองได้เลยนะ ถ้าไม่อยากพลาดแล้วก็กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ ถ้าเกิดว่าดูผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะก็สามารถกด like page นะคะแล้วก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ กระเป๋าใบแรกวันนี้เนี่ยมอสเปิดมาด้วยแบรนด์ไทยเลยค่ะ ใครที่เป็นสาวกของกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะอยากจะสนับสนุนฝีมือคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ กระเป๋าใบนี้ค่ะก็คือวาสนา Candy Bag เจ้ากระเป๋าวาสนา Candy Bag ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่ผสมผสานหวายแท้ที่สานมือขึ้นลายอย่างประณีตทั้งใบ สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าแบบ handmade นะคะเขาใส่ใจในทุกๆขั้นตอนเลย และด้วยดีไซน์นะคะที่ตอบโจทย์ของสายแฟร์แล้วก็การใช้งานของเหล่า fashionista สายชิคนะคะทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีรูปทรงที่เก๋ไก๋และทันสมัยมากๆค่ะ ใครที่รู้สึกว่าคนที่ถือกระเป๋าหวายเนี่ยมันจะต้องดูแก่ดูมีอายุนะคะ เจอกระเป๋าวาสนา Candy Bag เข้าไปบอกได้เลยว่าเปลี่ยนความคิดทันทีค่ะ เพราะว่าใบนี้นะคะออกแบบมาได้ฉีกทุกความเชื่อแบบเดิมๆไปเลยค่ะ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะอยู่ที่ 18 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มาพร้อมกับสายสะพายด้วยนะเป็นสายยาว ซึ่งตัวสายเนี่ย drop แล้วจะได้อยู่ที่ 115 เซนติเมตรค่ะ วัสดุเนี่ยเป็นหวายแท้แล้วก็สานมืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าเจ้าตัวกระเป๋าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นวัสดุธรรมชาติใช่ไหมคะทำให้แต่ละใบเนี่ยสีอาจจะมีความที่ไม่สม่ำเสมอกันบ้าง แต่โมสว่าอันนี้แหละเป็นเสน่ห์ของการใช้ของที่มาจากธรรมชาติค่ะ ด้านในกระเป๋าเนี่ยเขามีผ้าซับในที่เป็นเนื้อกำมะหยี่หนานุ่มเป็นพิเศษเลย เปิดเข้าไปแล้วมีช่องใส่ของด้านในสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ ส่วนอะไหล่ของกระเป๋าใบนี้เนี่ยชุบสีพิเศษทำให้ไม่ขึ้นสนิมค่ะ สามารถถือไปทะเลถือไปไหนก็ได้เลยนะ น้ำหนักของกระเป๋าก็ทำออกมาได้เบามากๆเลยด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทค่ะ ใครที่อยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยนะคะที่ Instagram ของแบรนด์วาสนาค่ะ กระเป๋าใบแรกเป็นแบรนด์ไทยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใบที่ 2 ค่ะ ใบที่2เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ไทย ตอนนั้นจำได้ว่าไปส่องกระเป๋าคุณแอนทองประสมนะคะ แล้วก็ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่โดดเด่นมากหลายๆคนชอบกันมากเลยค่ะ ก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Tory Burch ค่ะ กระเป๋า Tory Burch T Monogram Jacquard Bucket Bag ใบนี้ค่ะ เปิดตัวมาในช่วงคอลเลกชันของ Spring 2021 นะคะ โดย Tory เนี่ยเขาได้สร้างสรรค์ลวดลายคลาสสิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการ quilt แบบดั้งเดิม และเฉลิมฉลองโลโก้อันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ เจ้าตัวกระเป๋าลาย T monogram ใบนี้นะคะผลิตขึ้นอย่างพิถีพิถันด้วยผ้าแจ็คการ์ดค่ะ เป็นผ้าแจ็คการ์ดแบบทอโดยมีให้เลือกถึง 2 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีกรมท่าแบบคลาสสิกแบบนี้ที่แม่แพทใช้งานอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งค่ะก็คือสีเหลืองที่มีความแวววาวที่สะท้อนแสงและเพิ่มมิติของกระเป๋าขึ้นด้วย คอลเลกชันนี้นะคะกล่าวถึงความเป็นอมตะของสไตล์ที่ยอดเยี่ยม กระเป๋าทรงถังคลิปหนังอย่างดีเมื่อสวมใส่แบบ crossbody ตัวที่จับด้านบนค่ะจะตกลงมาอย่างเป็นธรรมชาติ การปิดสายรัดปรับได้อย่างง่ายดายค่ะด้วยกลไกพิเศษทองเหลือง Double T Push Lock ค่ะ ด้านในค่ะพอเปิดกระเป๋าเข้าไปแล้วนะคะจะเจอว่ามีการบุด้วยผ้า micro suede เนื้อนุ่มค่ะ ภายในกระเป๋าค่ะมีช่องใหญ่ใส่ของได้เยอะมากเลย จุขนาดไหนค่ะ สามารถใส่แท็บเล็ตขนาด 7 นิ้วได้แบบสบายๆเลยนะ ราคาใบนี้ค่ะอยู่ที่ 448 ดอลลาร์ค่ะ ใครที่ถามว่าทำไมไม่บอกราคาไทยนะคะไม่ต้องกังวลมสแปลงเป็นค่าเงินไทยให้แล้วด้านบนแบบนี้เลยค่ะ และกระเป๋าใบต่อมานะคะเป็นแบรนด์ที่มีดาราใช้กันเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ MCM ค่ะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนราคาเท่าไหร่นั้นไปชมพร้อมๆกันค่ะ ใบที่ 3 นี้นะคะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ MCM ค่ะ เป็นทรง cross body นะคะชื่อของกระเป๋าใบนี้ค่ะก็คือ Patricia Line Visetos แต่งหมุดค่ะ ใบนี้ค่ะทำจากผ้าใบเคลือบผิวอันเป็นสัญลักษณ์นะคะของกระเป๋า cross body Patricia ใบนี้ ให้ความชิคแบบสูงสุดค่ะ โดยที่ฝาหน้าที่ปิดด้วยตัวล็อก Coral ให้ความน่าดึงดูดแบบคลาสสิกมากๆเลย ในขณะเดียวกันค่ะ ช่องใส่ของ 3 ช่องด้านในค่ะ จะช่วยให้คุณจัดเก็บของอย่างเป็นระเบียบ มาพร้อมกับสายสะพายที่ถอดออกได้ ให้คุณเลือกใช้มือถือ หรือใช้งานแบบ hands free ได้สบายๆเลยค่ะ ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ 12.5 คูณ 18 คูณ 9 เซนติเมตรนะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลคอนยักค่ะ เป็นสีเดียวกับที่คุณแม่แพท ณปภาถืออยู่เลยค่ะ อะไหล่ของกระเป๋าใบนี้นะคะเป็นอะไหล่โทนสี dark gold นะคะ ด้านในค่ะเปิดเข้าไปแล้วค่ะ จะเจอว่ากระเป๋าเนี่ยมีซับในอย่างดีค่ะ เป็นซับในด้วยวัสดุอมาเรตตานะคะ ใบนี้ค่ะผลิตในเกาหลีใต้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 26,700 บาทไทยค่ะ อันนี้เป็นราคาจากช็อปไทยค่ะ จะเป็น MCM จากช็อปไทยนะ ใครที่อยากดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ MCM Thailand เลยค่ะ ใบต่อไปนะคะเราไปต่อกันแบบรัวๆเลยนะ ใบนี้ค่ะเป็นแบรนด์ที่โมสชอบเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่โมสใช้ประจำด้วยนั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์Longchamp นั่นเอง ไปดูกันว่าคุณแม่แพทใช้รุ่นอะไรค่ะ คุณแพท ณปภานะคะใช้กระเป๋าจากแบรนด์Longchamp รุ่น Lupriage Queer ค่ะ เป็นกระเป๋าถือขนาด M ซึ่งใบที่คุณแพทใช้เนี่ยเป็นสี Sky Blue ค่ะทุกคน จุดเด่นแล้วก็ลักษณะพิเศษของกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนังที่นุ่มนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่เบามากๆ ใบนี้เขามีหลายไซส์ด้วยกันนะคะ S M L คุณก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลยค่ะ ใบนี้ที่คุณแพทเลือกใช้นะคะจะเป็นไซส์ medium นะคะ ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยใหญ่แล้วก็เพียงพอต่อการใส่ของสำหรับใช้งานได้ โดยที่สามารถใส่ของจำเป็นได้เพียงพอเลยทีเดียวค่ะ ใบนี้ค่ะเขาออกแบบมาให้มันมีความเป็นแบบ feminine นะคะ แล้วก็บวกกับความเป็นมินิมอลด้วย ก็เลยทำออกมาให้เป็นรูปทรงนี้แล้วก็สีประมาณนี้ค่ะ Longchamp ใบนี้ค่ะมาพร้อมกับสาย strap นะคะที่ติดมากับตัวกระเป๋าค่ะ เป็นสาย strap ที่สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยทำให้เวลาที่ใส่สาย strap ลงไปแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้หลายประเภทค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้งานแบบ cross body ก็ได้ หรือว่าจะสะพายเป็น shoulder bag ก็ได้ หรือว่าจะถอดสายออกถือเป็น handbag ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าแบรนด์ Longchamp นะคะเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวโอริกามิค่ะ โอริกามิก็คือการพับกระดาษของญี่ปุ่นนะทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยรุ่นรูพิยาชเนี่ยทำให้ออกมาแล้วก็สามารถพับได้นะ ให้มันเล็กลงใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เผื่อว่าแบบกระเป๋าอันอื่นอยากจะแบบออกลูกออกหลานนะก็พกอันนี้ไปได้เพราะว่ามันใส่ของจุได้เวลาไปช้อปปิ้งค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากโอริกามิใช่ไหมคะทำให้เจ้ารุ่นที่เป็นรุ่นไนลอนเนี่ยก็พับได้ แล้วก็รุ่นที่เป็นแบบหนังรุ่นนี้เนี่ยก็พับได้เช่นเดียวกันค่ะ หนังที่เขาเอามาใช้นะคะจะเป็นหนังที่เรียกว่า Metis Leather นะคะเป็นการ combine Quality นะคะของหนัง Lambskin นะคะหนัง Goat Skin นะคะให้ลุคที่มีความ elegant นะคะแล้วก็ดู casual ในเวลาเดียวกันด้วยไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 32 คูณ 28 คูณ 17 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 587 กรัมเท่านั้นเองค่ะ กระเป๋าใบนี้ค่ะราคาที่ช็อปไทยอยู่ที่ 23,700 บาทนะคะแต่ว่าแม่แพทเนี่ยมีการบวกสายเข้าไปด้วยสายเนี่ยจะเป็น strap ที่สามารถซื้อแยกได้ จะมีสายที่มากับตัวกระเป๋านะคะแล้วก็สายที่ซื้อแยกได้ใครที่อยากจะได้ความเป็นแฟชั่นนะคะก็สามารถไปเลือกดูได้เจ้าสายตัวนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 5,300 บาทค่ะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายสีด้วยกัน สีที่คุณแพทใช้นะคะจะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะใครที่อยากจะลองใช้กระเป๋านะคะแต่ว่าไม่อยากเสี่ยงจะเจอของปลอมของไม่ดีนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.ppgroupthailand เลยรับรองว่าคุณจะได้ของแท้แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องออกจากบ้านด้วยนะ เพราะว่าเขาส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะและใบสุดท้ายของวันนี้ค่ะ มาจากแบรนด์ไทยอีกเช่นเดียวกันเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดีแน่นอนเลยค่ะ ก็คือแบรนด์ Aristotle นั่นเอง กระเป๋าที่คุณแพทใช้ค่ะ วันนี้โมสเลือกมาเป็นรุ่นเบนโตะนะ จริงๆคุณแพทใช้หลายรุ่นมาก แต่รุ่นนี้เนี่ยเห็นแล้วสีมันสะดุดตามากๆเลยค่ะ ไปเราไปดูรายละเอียดของกระเป๋ากันค่ะใบนี้ค่ะเป็น Aristotle Bag Nylon Bento นะคะ สีที่คุณแพทใช้เนี่ยจะเป็นสี Ivy ค่ะ แต่ว่าเขามีสีอื่นให้เลือกด้วยนะ มาถึง 10 เฉดสีเลยด้วยกันค่ะ คุณก็สามารถไปดูได้เลยนะคะที่ Instagram นะ ตัวกระเป๋าใบนี้ค่ะ ฐานกระเป๋าจะกว้างอยู่ที่ 11.5 เซนติเมตรสูง 18 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 12.5 เซนติเมตรนะ ส่วนหูจับของกระเป๋าเนี่ยกว้างอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรน้ำหนักของกระเป๋าเนี่ยดีมากนะเพียงแค่ 400 กรัมเท่านั้นเองสามารถทำให้ใส่ของเพิ่มได้อีกนะไม่ต้องกังวลว่ากระเป๋าหนักแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ของไม่ได้กลัวมันจะหนักเกินไป รุ่นนี้ค่ะไม่มีสาย cross body ค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,850 บาทค่ะ ใครที่อยากจะลองใช้กระเป๋าที่แบบมีแบรนด์นะอาจจะเริ่มจากแบรนด์ไทยก็ได้ Aristotle เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่โมสเลือกให้เป็นแบรนด์ที่น่าใช้งานเนี่ยเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยใช้งานง่ายสีสันสดใสนะมีตัวเลือกเยอะแล้วที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ คุ้มค่ากับวัสดุคุ้มค่ากับการตัดเย็บแน่นอนเลย และนี่ก็เป็นกระเป๋า 5 ใบที่มดเลือกมาในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะทุกคนช่วงนี้เนี่ยอยากจะฝากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะโรคระบาดตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเนาะใครที่ไม่อยากออกไปไหนนะคะหรือว่าใครที่กักตัวอยู่ก็สามารถดูคลิปวิดีโอของโมสนะคะเพลินๆในช่วงกักตัวหรือว่าช่วงที่ต้องทำงานอยู่บ้าน work from home ก็ดูคลิปของโมสเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะ อยากให้แบบทุกคน enjoy มีความสุขกันใครที่มีความเครียดก็ดูคลิปแล้วก็จะได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ เอ๊ะหรือว่าจะรู้สึกกิเลสเพิ่มมากขึ้นเพราะโดนป้ายยานะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ ทั้งเรื่องการส่องกระเป๋านะคะ แล้วก็ให้ความรู้เรื่องกระเป๋าโมจะสอดแทรกสาระแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลย บางทีเนี่ยก็เอา trick การช้อปปิ้งต่างๆ จากการที่โมสเป็นอดีต SA นะคะของช็อป Dior แล้วก็ช็อป Gucci นะคะที่ประเทศสเปนเนี่ยก็เอามาแชร์กันในช่องนี้ด้วย อย่าลืมค่ะกด subscribe ได้เลยนะคะที่ช่อง Catzilla Most ทุกๆ ช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะหรือว่าทางช่องทาง Instagram ก็ได้นะ ก็อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ ทางคลิปวิดีโออย่างนี้นะคะ YouTube และ Facebook เนี่ยโมสอัปเดตกันทุกๆ สัปดาห์เลยนะ เจอกันได้เกือบจะทุกวันเลยค่ะทุกคนรับรองว่าหายคิดถึงหายเบื่อแน่นอน วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยค่ะ บ๊ายบาย adios.